สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Ender นะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ Ender นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศนะทุกคน ซึ่งวันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศอันนี้แหละนะทุกคนวันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศอะไรนะทุกคนวันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศอะไรทุกคนวันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศทุกคนนะครับนะ ตอนนี้นะทุกคนก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะทุกคนนะครับโอเคนะคะทุกคน เรากำลังจะให้เรากำลัง เรากำลังจะเป่าใบให้แห้งด้วยพัดลมอันใหม่ของเราทุกคนนะครับ ที่ตอนนี้นะครับ ห้องก็สะอาดเยอะเหมือนกันนะครับ นะทุกคนก็สะอาดเยอะเหมือนกันนะคะทุกคนนะครับ ตอนนี้นะทุกคนนะครับที่เห็นนี้คือพัดลมตัวใหม่ของเรานะครับแล้วก็ พัดลมนี้แรงกว่าพัดลมอันนอกอีกนะครับเปิดที่ ทางเย็นลมพัดได้ทั้งห้องนะทุกคนนะครับ นะคะทุกคนนะครับ นะคะทุกคนนะครับ ตอนนี้นะทุกคนนะครับอุณหภูมินะครับก็ลดลงมาจากเมื่อวานแล้วนะครับก็ถือว่าร้อน ร้อนน้อยลงนะคะทุกคนนะครับ แต่ก็ยังถือว่ามีร้อนอยู่นะเพราะว่าไงอ่ะถ้าอยู่กลางแดดนานๆก็อาจจะมีร้อนได้นะครับ พรุ่งนี้นะทุกคนนะครับเราจะไปทัศนศึกษาที่จังหวัดอยุธยากันทุกคนนะครับ นั่งรถบัสไปทุกคนนะครับทุกคนนะครับหวังว่า แต่ว่าจะไม่เกิดรถไฟไหม้อีกนะครับที่เรียกว่าโศกนาฏกรรมไฟไหม้รถ ที่เคยเกิดขึ้นนะครับ ที่จังหวัดกรุงเทพของเรานั่นแหละ ประมาณนั้นก็ใกล้ๆกรุงเทพแต่ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพอยู่ในจังหวัดปทุมนะครับ ถนนวิภาวดีกำลังจะสิ้นสุด หาถนนวิภาวดีอีกประมาณอีกข้างหน้าก็จะสิ้นสุดถนนวิภาวดีแล้วล่ะ นะครับ คือแบบว่าตอนนั้นน่ะ ไม่กลัวอะไรแต่ก็กลัวว่ารถมันจะไฟไหม้ไหมก็อาจจะต้องกังวลหน่อยนะครับเพราะว่าไงถ้ารถไฟไหม้มาน่ะ เราจะต้องหาหลักวิธีรับมือทุกคนนะครับ พัดลมนี่เสียงดังมากๆนะทุกคนนะครับ มอเตอร์ของมันดังกว่าพัดลมธรรมดาอีกนะครับ คือ คือลองเทียบไปดูกันว่า ดังขนาดไหนอะทุกคน นะครับถ้าอยู่ไกลๆจะดังกว่าเดิมนะคะทุกคนนะครับ เวลาอยู่ห่างจากมอเตอร์มันจะเฉยทุกคนนะครับมันทำให้เสียงมันเบาลงหน่อยนะครับ ลมมันก็มาถึงเราได้นะคะทุกคนนะครับแต่เวลาเราเปิดอาจจะมันจะเสียงดังหน่อยนะครับ มันจะเวลาเราเปิดพัดลมแม้เสียงมันอาจจะดังหน่อยนะคะทุกคนนะครับ อาจจะดังหน่อยไม่เป็นไร แต่ก็ ก็ต้องเปิดไว้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ห้องเราแห้งนะคะทุกคนนะครับ ต่อไปนี้ไม่ต้องพึ่งพาได้แล้วนะครับพัดลมระยะไกลๆก็สามารถเอื้อมมือได้นะครับ นะครับ พัดลมที่อยู่ในระยะไกลก็สามารถเอื้อมมือเราได้นะครับ พัดลมมันก็มามาถือว่ามาแรงอยู่นะทุกคนนะครับแบบพัดได้ไกลๆนะคะทุกคนนะครับ คือบอกถ้าเปิดทั้งคืนจะหนวกหูทั้งคืนนะครับ นะครับ คือต่อตั้งแต่ต่อไปนี้อาจจะได้ปรับสภาพใหม่เนี่ยคนกับพัดลมตัวใหม่ของเรานะครับ พัดลมตัวใหม่ลมแรงมากๆนะครับอยู่ตรงนี้ลมมาถึงเลยพัดลมตัวเก่านี่ตั้งไว้ประมาณนู้นน่ะยังยังลมมามาแทบไม่ถึงอ่ะ คือตอนนี้กำลังจะเป่าป้ายแห้งเลยทุกคนนะครับ ตอนนี้ป้ายมีความเปียกชื้นนะคะทุกคนนะครับ ตอนนี้นะคะทุกคนนะครับ เราจะต้องนะคะทุกคนนะครับเราจะต้องอยู่ในนี้แหละจนกว่าคลิปเราจะจบนะครับ ไม่รู้ป้ายจะแห้งไปเท่าไหร่แล้วเพราะว่าไงมันก็อยู่ใกล้พัดลมอยู่นะคะทุกคนนะครับ ให้ลมมันเป่ามานะครับมันก็ถือว่าอยู่ใกล้เหมือนกันนะคะทุกคนนะครับ นะครับ ลมอาจจะมาเป็นบางส่วนแต่ก็ไม่ได้มาทั้งหมดนะครับ นะครับ ลมมันไม่ได้มาแบบเต็มร้อยนะครับ เพราะมันอยู่ห่างกันระยะลม นะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ นะคะทุกคนนะครับเรากำลังรอให้มันแห้งๆอยู่เรื่อยๆนะทุกคนนะครับ เพราะเราก็สามารถช่วยมันได้ทุกคนนะครับเวลานั้นนะครับ เพราะมันก็โดนลมตลอดนะคะทุกคนนะครับห้านาทีแล้วนะที่เราอัปเดตสภาพอากาศมานะครับ เพื่อลมแรงมากๆนะทุกคนนะครับ นะครับ มือถือนะครับเราก็วางไว้ตรงนั้นแหละนะครับทุกคนนะครับ ตอนนี้จะต้องมานั่งฟังเสียงพัดลมดังๆอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เรามานั่งทดฟังนะครับต่อไปนี้ก็จะอยู่ได้ดีน้อยลง แต่ต้องมานั่งทนเสียงพัดลมนะครับที่เปิดอยู่นะครับ คิดว่ามันจะเปิดยังไงก็เดี๋ยวก็รอดูกันไปนะครับ ยังไงเราก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆนะทุกคนนะครับ ยังไงมันก็คงใช้เวลานานอยู่นะครับก็มันจะแห้งนะครับเพราะว่าไงมันก็ ไม่ได้เพราะว่ามันเนี่ยก็โดนลมต่อเนื่องลมก็สามารถพัดเป่าความชื้นได้นะครับ แดดก็ได้เหมือนกันนะทุกคนนะครับถ้าสองเหตุการณ์นี้รวมกันมันก็จะทำให้มันหายเร็วขึ้นนะทุกคนนะครับ นะครับ คือตอนนี้นะคะทุกคนนะครับ คือว่าแบบเมื่อคลิปเสร็จเมื่อจบคลิปก็ต้องมานั่ง ตัดพัดลมออกอีกนะคะทุกคนนะครับ ข้างนอกตอนนี้นะครับบรรยากาศก็มืดลงแล้วนะทุกคนนะครับมาข้างนอกนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่สามสิบเอ็ดนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้ แดดส่องก็แรงจริงแต่ก็อุณหภูมิลดลงนะครับเพราะว่ามีลมช่วยแรงเพิ่มขึ้นนะครับ พรุ่งนี้นะครับจะมีอาจจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาทำให้พรุ่งนี้มีปริมาณฝนตก และอุณหภูมิลดลงในช่วงเช้าได้นะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็จะเปิดพัดลมแรงๆนะทุกคนนะครับ คือว่าตอนนี้ทุกคนนะครับนี่อยู่ใกล้แบบใกล้มากๆแล้วนะทุกคนนะครับ คิดว่าสิบนาทีนี้จะแห้งได้เร็วแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะมาดูอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่หกมีนาคมแล้วนะทุกคนนะครับ อีกสองอีก พรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่จะอยู่ในช่วงหน้าหนาวนะทุกคนนะครับแล้ววันที่แปดมีนาน่ะ ก็บอกจะเริ่มต้นหน้าร้อนเป็นวันแรกนะก็หมายความว่าในช่วงวันที่แปดมีนาน่ะวันเสาร์ที่แปดมีนาน่ะ จะเริ่มหน้าร้อนวันแรกของประเทศไทยนะครับก็คือว่ามาช้าก็จริงอ่ะ ปีที่แล้วนะครับมาวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เลยนะครับปีหกเจ็ดเป็นปรากฏการณ์เอลนีโญแต่ปีนี้มันเป็นปรากฏการณ์ลานีญา ที่ทำให้มีปริมาณของฝนตกเยอะอากาศปีนี้ไม่ร้อนมากนะครับและทำให้หน้าฝนวันนี้ ทำให้หน้าฝนในปีนี้นะครับมาเร็วตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้าตุลาคมโดยประมาณนะครับ ซึ่งต้องขอบอกก่อนว่าการที่ฤดูกาลมาเร็วนะครับมันก็จะทำให้ ทำให้ อากาศดีขึ้นนะทุกคนแบบสดใสมากขึ้นนะครับ วันหยุดที่ใหญ่สุดก็คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดธันวาคมไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สี่มกราคมอันนี้คือหยุดนาน รวมเก้าวันเลยนะทุกคนนะครับ แบบ เก้าวันมันก็เหมือนแต่ดูเยอะแต่แต่ผ่านแต่มันก็แป๊บเดียวเองนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายที่เราต้องไปเรียนนะทุกคนสดนะครับวันเสาร์นี้ก็หยุดแล้วนะครับแล้วก็ จะไม่มีวันไหนได้เรียนแล้วนะครับ ถ้าไม่มีติดรอนะครับเพราะว่าไง ตอนนี้นะครับงานเสร็จแล้วนะครับดีใจนะครับ ถ้าภาษาไทยไม่ส่งนะติดรอแน่ครับรอวิชาหนึ่งเลยนะครับวิชาหนึ่งก็ติดนะครับ เราไม่อยากติดรอตั้งแต่นี้นะครับ อยู่มัธยมมีแต่ติดรอติดลงติดรอหาอะไรไม่รู้นะครับ พออยู่มัธยมมา อยู่ประถม แต่ค้างเท่าไหร่ก็ได้ถ้ามีคะแนนเก็บเท่าดีถ้ามีคะแนนเก็บเยอะมันก็จะผ่านนั่นแหละครับแต่อยู่มัธยม แต่ ติดรอติดลงติดรองานค้างนิดเดียวก็ติดรองานเนี้ยก็ติดรอโอ้โห งานหนักนั่นแน่บอกให้แต่เราก็ต้องทำต่อไปนะครับ เราก็ไม่อยากติดล้อหรอกนะครับ แบบว่าแบบ ถ้ามาทำเอาช่วงท้ายๆเนี่ยมันก็คือแบบมันจะหนักกว่าเดิมนะทุกคนนะครับ แบบอาจจะแก้ไม่ทันอย่างเงี้ยอาจจะต้องปิดเทอมก่อน ก่อนที่แก้รอจะเสร็จอีกนะครับ นั้นถ้าจะต้อง แก้รอให้เสร็จในภายในวันนี้ ก็คือต้องแบบต้องทำรอมาก่อนต้องทำแก้รอ มาเลยมาแบบเป็นประจำค้างวันไหนก็รีบถามอันนี้แหละอาจจะช่วยก็ได้นะคะอะไรมันต้องมานั่งแก้งานค้างในวันหลังนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะก็ต้องไปทัศนศึกษาที่จังหวัดอยุธยานะครับไปวัดไปเป็นวัดด้วยนะ นะคะทุกคนนะครับไปเป็นวัดสี่วัดเลยนะครับ คือพรุ่งนี้อ่ะเขาต้องให้มาประมาณหกโมงเช้าแต่รถเขาบอกว่ารถจะออกหกโมงสี่สิบเลยทุกคน ถ้ามาไม่ทันนี่อดไปเลยนะบอกให้นะต้องรีบตรงนั้นต้องไปที่ทันนะครับ คือจะมาถึงหกโมงครึ่งก็ได้อยู่แต่ถ้าไปหกโมงสามสิบถ้า หาพอดีอาจจะไม่ได้ไปนะ โอ้โหดีใจมากเลยที่จะไปทัศนศึกษานะคะทุกคนนะครับ นะครับ คือแบบว่าเราไม่ได้ไปมาประมาณปีหนึ่งแล้วนะทุกคนนะครับ ตั้งแต่ วันที่ยี่สิบห้าสิงหาปีหกหกที่ผ่านมาแล้วนะเราได้ไปซาฟารีเวิลด์ใช่ไหม นั่นแหละครับ คือปีนี้จะไปอยุธยานะครับไปหลังสอบด้วยนะถ้า ถ้าวันที่เจ็ดไม่มีนัดงานแบบนี้อีกก็คือวันที่เจ็ดพรุ่งนี้ปิดเทอมแล้วใช่ไหมล่ะ นะครับ คือได้ไปสนุกกับงานนั่นแหละค่ะทุกคนไปทัศนศึกษาที่อยุธยาเนี่ยเราก็จะได้ไปไปสนุกนะครับสนุกงานมากๆนะทุกคนนะครับแบบสนุกสนุก แต่ รอบนี้มันเป็นวัดสี่วัด นะครับที่จะต้องไปนะครับแล้วก็ต้องรีบกลับให้เร็วเลยเพราะว่า กลับมาทีก็อาจจะเป็นเวลาดึกๆแล้วก็ได้นะครับ อาจจะไม่แบบ ค่ำๆนะครับ แต่ยังไงก็คงอาจจะไม่ถึงค่ำหรอกเพราะว่ายังไงนะ แต่ไงก็ไม่ได้ถึงดึกถึงค่ำแบบ ฟ้ามืดนะคะทุกคนนะคะ แต่ก็อาจจะมามาถ้าหาก มันเนื่องจากมันค่อนข้างอยู่ไกล กว่ากว่าสี่สิบกิโลเมตรนั้นอาจจะมาถึงประมาณสี่ถึงห้าโมงเย็น โอ้โหคิดว่า คิดว่าจะคิดว่าจะต้องรอไงดีนะครับกลับมาสี่ สี่ห้าโมงอ่ะทุกคน นะครับ คือแบบว่าต้องแบบต้องมีการ จัดระเบียบในการติดตามผลงานมากมายนะคะทุกคนนะครับ คือปิดเทอมสองเดือนนี้นะครับเริ่มวันที่สิบมีนานะครับเปิดวันที่เรียนวันที่สิบหกนั้นก็คือปิดเทอมตั้งแต่สิบมีนาถึงสิบห้าพฤษภา ปิดเทอมยาวสองเดือนนะครับคุณจะได้มีเวลาสร้างสรรค์กับงานสนุกในการปิดเทอมมากขึ้นนะทุกคนนะครับคุณก็จะสามารถเล่นน้ำอาบน้ำสงกรานต์ได้ช่วงปิดเทอมได้สบายๆเลยนะคะทุกคนนะครับ หรือว่าตอนนักเรียนปิดเทอมใช่ไหมล่ะนะครับ ถ้าทุกคนไปบ้านนะคะฝากคอมเมนต์ตัวตะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจกับ Ender นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทางใหม่ของเราเลยขอบคุณครับ ปิดเทอมสองเดือนนี้อาจจะได้สนุกมากขึ้นนะคะทุกคนเพราะว่าปิดเทอมใหญ่ด้วยเนาะก็ขอให้ทุกคนมีความโชคดีนะคะใครที่อยากไปเล่นน้ำสงกรานต์ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนเมษาก็ ขอให้ไปกันด้วยนะครับขอบคุณครับ